รถขุดขนาดเล็กคูโบต้ารถขุดสำหรับมืออาชีพตัวจริง ขอแนะนำนวัตกรรมใหม่สำหรับรถขุดขนาด 3 ตัน ที่มาพร้อมกับห้องโดยสารปรับอากาศ เพิ่มความสะดวกสบาย ทำงานได้ต่อเนื่อง และยังคงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ กับการการันตีด้วยยอดขายรถขุดขนาดเล็กอันดับหนึ่งของโลก รถขุดขนาด 3 ตัน รุ่น KX91 3S2 AC มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศที่มีอัตราความเร็วของแรงลมที่ออกจากช่องปรับอากาศ 3.2 เมตรต่อวินาที และด้วยตำแหน่งช่องลมที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีทำให้อุณหภูมิในห้องโดยสารเย็นเร็ว และยังสามารถรักษาความเย็นในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ด้วยฟิล์มมาตรฐานจาก 3M ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ด้วยห้องโดยสารที่มีความกว้างถึง 120 เซนติเมตร ยาว 95 เซนติเมตร และสูงถึง 150 เซนติเมตร ทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ซึ่งปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องโดยสารที่มาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิตอล เบาะนั่งสปริง เข็มขัดนิรภัย ที่วางแก้วข้างคนขับ จึงทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ช่วงการทำงานที่ขุดได้ไกลถึง 5.13 เมตร และระยะขุดลึก 3.18 เมตร จึงเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย การออกแบบส่วนท้ายแบบท้ายสั้น ท้าย tail swing คล่องตัวในการทำงานในพื้นที่แคบได้อย่างดีเยี่ยม ระบบ Auto Idle System ช่วยลดรอบเดินเบาของเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติ ใช้น้ำมันเฉลี่ยเพียง 3.2 ลิตรต่อชั่วโมง ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถึง 10% ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานเงื่อนไขของบริษัทคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดประเทศญี่ปุ่น จึงมั่นใจได้ว่า รอบการทำงานของเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบปรับอากาศได้เต็มประสิทธิภาพ มั่นใจในความปลอดภัยด้วยโครงหลังคานิรภัยกันคว่ำแบบ Low Over Protection Structure ที่จะช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ใช้รถจากการพลิกคว่ำและของวัสดุหล่นกระแทกจากที่สูง Boom Cylinder Guard ที่ออกแบบให้มีลักษณะเป็นรูปตัว V สามารถรองรับแรงกระแทกจากสิ่งของที่ต้องยกขึ้นลงในขณะทำงาน ลดความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายกับกระบอกไฮดรอลิกได้ดีกว่าที่เป็นแบบ flat plate กระจกด้านหน้ากว้าง จึงมีทัศนวิสัยในการทำงานที่ดีเยี่ยม พร้อมซันรูฟและไฟส่องสว่างในการทำงาน 3 จุด จึงทำให้ผู้ใช้รถขุดทำงานได้อย่างปลอดภัย เหมาะกับการทำงานที่สมบุกสมบัน ด้วยห้องเครื่องที่กว้าง ตำแหน่งการวางแบตเตอรี่ที่เข้าถึงง่าย จุดอัดจระบี 3 จุดด้านหน้า ทำให้ดูแลรักษาง่ายและช่วยยืดอายุการใช้งาน รถขุดขนาดเล็กคูโบต้าตู้แอร์รุ่น KX91 3S2 AC รถใหม่ สมรรถนะสูง ได้งานทันใจ